โรงเรียนซอตอซอซอมีน้ำ Love Potion แล้ว
Love potion.
เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ ว่าใครจะชอบรสไหนที่สุด เริ่มกันที่รสแรกเลยค่ะ honey lemon อืม อันนี้ honey ชัดมาก รสต่อไปค่ะ fruit pop อันนี้น่าสนใจเก็บไว้ก่อนสตรอเบอรี่อันนี้น่ารักมากเคียวโฮ grape อืม เป็น grape ที่เปรี้ยวๆนิดนึง และสุดท้าย watermelon มีความเลือกไม่ถูกอ่ะ ขอเลือกเป็น watermelon ค่ะ ขอเชิญคุณครูอังกฤษของเรามาเลือกต่อดีกว่าค่ะ
Many different color, no? I hope also many different tastes. Must be honey inside. Love potion, honey lemon. I like the best. Mm.
ลุยเลยดีกว่า อืม อันนี้กลิ่นชัด ทุกรสอะมันไม่หวาน แล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบกินผลไม้บางๆ แต่ถ้าถามว่าชอบที่สุดคือชอบอันนี้ Love Potion กลิ่นองุ่นเคียวโฮ
สีสันน่ารักนะคะ น่าสนใจไม่หวานมาก ครูชอบรสนี้ค่ะ Love Potion Fruity Pop
โรงเรียนเรามีให้ชิมแล้ว แล้วน้องๆได้ชิมกันหรือยัง
ถ้าใครได้ชิมแล้วกลับมาคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยว่าชอบรสไหน นี่องุ่น